สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องน้ำผึ้งนะคะป้าแดงป้าแดงทุกคนก็เรียกว่าป้าแดงนะคะ เป็นผู้ เริ่มคิดทำพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งเราโชคดีตรงที่เรามีต้นทุนที่ดินเดิม
ค่ะ
เมื่อ 62 ปีที่ผ่านมา
ว้าว
คุณตากับคุณยายเก็บเอาไว้
ค่ะ
ก็เลยมาคิดริเริ่มว่าเอ๊ะเราน่าจะทำเป็น สวนเกษตร ก็เลยยึดหลักคิดตรงที่ว่าเกษตรกรรมยั่งยืน แล้วก็ปลูกพืชทำสวนแบบผสมผสาน แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มาเรียนรู้
อืม
ใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยกลางคน
ค่ะ
วัยผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ ที่นี่ก็จะเปรียบเสมือนศูนย์การเรียนรู้ชุมชนคน3วัย สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้หรือจะมาเดินชมก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะให้น้องน้ำผึ้งนะคะ พาเยี่ยมชมว่าเรามีต้นไม้อะไรบ้าง
อืม
ในสวนนี้มีต้นไม้ร่วม 170 ชนิด
โอ้โฮ
นะคะ 170 ชนิด
ค่ะ
มีทั้งไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับไม้ในเทรนก็คือไม้ฟอกอากาศนะคะ
อา
แล้วเรายังมีพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าสนใจที่เราจะมาทดลองปลูก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือโกโก้นะคะซึ่งเดิมทีพื้นที่สวนตรงนี้เราทำมะม่วงอย่างเดียว
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้ด้วยโลกเปลี่ยนไป เราทำพืชเชิงเดี่ยวไม่ประสบผลสำเร็จละ เราก็เปลี่ยนมาเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วเราก็ขายผลผลิตของเราในสวนที่มีความหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
ให้คนเข้ามานั่งพักผ่อนเข้ามาทำงานมานั่งพูดคุยมาประชุมกลุ่มเล็ก หรือจะมาสังสรรค์เพื่อนฝูงครอบครัวคู่รักนะคะ สามารถที่จะมาทำกิจกรรมที่นี่ได้ ซึ่งในโอกาสต่อไปเนี่ยเราจะมีกิจกรรมในรูปแบบของครอบครัวเนี่ย เพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ได้เลยค่ะ ฟังแค่เนี้ยก็เริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้าหลานฟาร์มเนี่ยจะมีพื้นที่หรือว่ามีมุมไหนที่ให้เราได้เดินชมบ้าง และอย่างที่บอกกันว่าที่เนี่ยไอเดียหลักๆของเขาคือเรื่องของการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ที่นี่เขาก็จะมีการแนะนำแล้วก็ให้ความรู้สำหรับน้องๆนักศึกษาหรือว่าน้องๆที่สนใจเรื่องของการเกษตร
ชื่อแบบชื่อต้นไม้เนาะแล้วก็ชื่อวิทยาศาสตร์แล้วก็มี QR code ด้วยอันนี้สแกนอะไรคะไทยชนะหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ ไม่ใช่ค่ะเป็นสแกนเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับต้นไม้แต่ละต้นนะคะ
อ๋อใช่ใช่ไหมคะ ค่ะ อืมนะคะก็คือกดเข้าไปเดี๋ยวน้ำผึ้งลองกดดีกว่าเนาะ
ใช่
นะคะก็คือเพื่อนๆสามารถหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะแล้วก็ สแกน QR code แล้วก็กดที่ลิงก์ได้เลยเห็นไหมคะ
ก็จะ
อันนี้ความเร็วจะขึ้นอยู่กับเน็ตละค่ะ <laughs> เน็ตอาจจะช้านิดนึงอ่ะเนี่ยนะคะมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบประวัติหรือว่าเป็นที่มาของต้นไม้นะคะสรรพคุณต่างๆเนาะให้ได้ศึกษากันนะคะ อย่างที่บอกว่าที่เนี่ยฟาร์มที่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ของการเกษตร อันนี้น้องๆก็เป็นคนช่วยทำขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ พอดีพวกเราเล็งเห็นว่าที่ฟาร์มเนี่ยค่ะมีต้นไม้หลายพันธุ์มากที่สามารถเป็นความรู้ให้แก่คนที่เข้ามาได้ค่ะเราก็เลยจะทำเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับต้นไม้แต่ละชนิดในฟาร์มให้ป้าแดงด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอเคสุดยอดอันนี้ก็คือ
ค่ะ เวลาสมมติว่าป้าแดงให้ความรู้ไปเราก็อาจสแกนแล้วก็อ่านได้สะดวกมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ถูกนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการรวมนะคะคนหลากหลายวัยหลากหลายรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆ Gen Z ปะ
Gen Z ค่ะ
Gen Z เนาะอันนี้จริงๆเนี่ย Gen Y นะคะแล้วก็จะมี Gen X อะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมกันแล้วก็เกิดเป็นฟาร์มนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของผักไฮโดรโปนิกค่ะสำหรับผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมันจะแตกต่างจากการปลูกผักทั่วไปนะคะก็คือปลูกบนรางที่มีน้ำใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญ คนใกล้ตัวน้ำผึ้งเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำเลยค่ะว่าในน้าหลานฟาร์มเนี่ยผักไฮโดรโปนิกมีชนิดอะไรบ้างคะ
ที่เราปลูกมี3ชนิดตามออเดอร์ของลูกค้านะคะ ก็จะมี Green Oak
ค่ะ
Red Oak แล้วก็ Finlay
ค่ะ
แล้วตอนนี้กำลังปลูกผัก กาดแก้วที่จะใช้สำหรับ
อ่า
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวของเราข้างหน้า
อ๋อใช่ เอาละค่ะ แล้วก็จุดที่น้ำผึ้งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดเช็คอินค่ะ ของร้านอาหารแล้วก็ของน้าหลานฟาร์มทั้งหมดนี่เองเห็นไหมคะ มีป้ายคำว่ายินดีต้อนรับด้วย โอ้โห ยังกับมาแบบเหมือนมาอุทยานอะไรอย่างนี้เลยนะ คือยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ แล้วใครที่มาเนี่ยอย่าลืมนะคะ กดเช็คอิน กดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้ตามกันมาเยอะๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูโซนด้านซ้ายมือกันดีกว่าค่ะ เห็นว่ามีเป็นสะพานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงโอ้ยดีนะเนี่ยลดความอ้วนมา ออกตรงนี้ได้พอดีเลย <laughs> อ่ะทางด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสะพานนะคะ เขาบอกว่าเป็น mini skywalk by น้าหลานฟาร์ม โอ้โห ดูสิ เดี๋ยวลองไปเดินกันดีกว่านะคะ คือบางคนเนี่ยอาจจะมาแบบเดินเป็นคู่รัก อารมณ์เหมือนอยู่ในเกาหลี <laughs> นะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สามารถเก็บภาพสวยๆได้เลยนะคะคุณดูสิ ต้นไม้คือเยอะมากเลย หลังจากที่เราเดินชมนะคะ สวนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดพักผ่อนอีกจุดหนึ่งอีกแล้ว แล้วก็สามารถถ่ายรูปได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นเหมือนกระท่อมเนาะแล้วก็มีเป็นแคร่เนาะเรียกว่าแคร่เนาะใช้ในการแบบนั่งพักผ่อนนะคะ สามารถนั่งได้หลายท่านเลยค่ะ แล้วก็ลมเย็นมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนลานกิจกรรมอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะ สามารถแบบจัดประชุมจัดอะไรได้แบบมีกิจกรรมสังสรรค์ในแบบกลุ่มคนแบบ 5-6 คนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเรายังมีอีกจุดหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปค่ะ ก็คือในโซนของร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ร้านกาแฟนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำผึ้งขออนุญาตพักให้หายเหนื่อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะน้ำเพื่อนก็นั่งอยู่ที่โซนร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเขาก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะสั่งได้หมดเลยนะเส้นเล็กเส้นใหญ่เกาหลงเกาเหลาสั่งได้หมดเลยค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้ผลผลิตนี่ค่ะ ดูซะก่อน เอ๊ะนี่ทำไมผักเยอะขนาดนี้แน่นอนค่ะว่าน้าหลานฟาร์มของเรานะคะเขาเน้นเรื่องของผักไฮโดรโปนิกค่ะ เป็นผักปลอดสารนะคะ แน่นอนว่าในชามนี้เนี่ยก็จะเป็นผลผลิตจากทางฟาร์มของเรานะคะ ที่เกือบจะทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว green oak ฟิลเล่นะคะถั่วฝักยาวก็จะมีสวนทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็ต้มยำเนี่ยต้องใส่มะนาวแน่นอนถึงเครื่องนะคะ มะนาวก็เป็นจากสวนของเราเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่พักหายเหนื่อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะเป็นมุมคาเฟ่ค่ะ ก็จะมีขายแบบน้ำชงนะคะ มีไฮไลท์ก็คือตัวโกโก้ คือตอนนี้อยากกินมาก แต่ว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการทำอยู่นะคะ ก็ใครที่อยากจะมาพักผ่อนมา chill out นะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีโซนเป็นโซนห้องแอร์เนาะ แล้วก็สามารถมาดื่มเครื่องดื่มต่างๆ ของทางน้าหลานฟาร์มได้ด้วยค่ะ โกโก้เย็นชื่นใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทานแล้วนะคะ ใครที่อยากมาทานบอกเลยว่าต้องมานะคะ เพราะว่าตรงนี้เด็ดจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้พาทัวร์น้าหลานฟาร์มกันแบบคร่าวๆไปแล้วนะคะ แต่ว่าใครที่อยากจะไปเห็นในอีกหลากหลายมุมที่เราไม่ได้พาไปดูนะคะ ก็สามารถมาสัมผัสได้ด้วยตัวเองค่ะ ที่น้าหลานฟาร์มจังหวัดขอนแก่นค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนชาตพดุงซอย 5 นะคะ สามารถเข้าได้ 2 ทางค่ะ ตรงถนนศรีจันทร์ก็ได้ ถนนประชาสโมสรก็ได้ค่ะ หรืออยากจะมาติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของผักไฮโดรโปนิกก็สวัสดีไฮโดรการ์เด้นที่เราพาไปชมนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีคอร์สมาสอนด้วย และรวมไปถึงธุรกิจใหม่ค่ะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านกาแฟ โอ้โหน้าหลานฟาร์มเนี่ยครบวงจรทุกอย่างจริงๆค่ะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แฟนเพจนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ